สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้เราก็มาดูอาการของพลายคำน้อยนะคะ ก็อยู่โรงพยาบาลช้างที่ในศูนย์โฆชนาจักรเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ ทางคอนเกตก็ให้ อาบน้ำกินน้ำกินท่าก่อนนะคะ ไม่รู้จะพาไปไหนหรอกคอนเกตนี่
ฮะ
ร่างกายก็แข็งแรง แต่เสียตรงที่ขาด้านหลังนะคะ ไม่มีแรงทั้งสองข้าง ปล่อยไปแล้ว ไปเองเลยนะคะนี่
นั่น นั่น
อ่ะ เป็นไร
นั่นไปเหยียบอะไรอีกคุณหมอ
เหยียบหิน เป็นยังไง
มันเหยียบ หินอีกแล้ว
เหยียบหินน่ะ
อ๋อ
เป็นหยังเหยียบหินซื่อๆดอกนั่น
แล้วเรามีเด้อพ่อใหญ่เอ้ยพากลับบ้านแล้ว
บาลาเอ้ยแต่ละแน่แต่ละตัว
ตัวลาดยางเลยกระบื้อยิงอ่ะเนาะ
มันฮ้อนเด้
ค่อยๆเดิน
เดินรีบไปหน่อยคำน้อยเมื่อกี้ใจร้อนนะคะนี่ เดิน เหยียบลูกหิน
นางจะดุ้งแล้วเนาะ
เออที่ดูหน่อยว่า
ทางคุณตาเกตก็ปล่อยให้พลายคำน้อยเดินเองนะคะนี่ แล้วแต่ เดินกินหญ้าแบบ ตามสบายเลยนะคะ ไปเองเลยนะคะนี่ ตรงที่เคยไปเขาก็จะไปเลยนะคะนี่
ไก่อยากหอบแต่เราไก่หอบแต่มันสิแล่นขึ้น รถไม่ได้จริงอ่ะ
ไปแล้ว
ลองแน่ลอง เดียว
โซ่ลากกับเชือกนะคะ เชือก
มันไม่ได้เก็บมันเหยียบหิน
เหยียบหินเฉยๆนะคะ
มันเหยียบหิน
โอ้ มาเล่นดินเลยนะคะนี่
ตอนนั้นแก้มา
<laughs> เอาแล้วแต่จะทำนะคะ พลายคำน้อยจัดไปเลยวันนี้ เอาที่สบายใจแล้วกัน
ถ้าปล่อยมันอย่างนี้ว่าใครจะไปขี่รถขนาดนี้
<laughs>
เนาะ
ปล่อยให้เดินเองเลยนะคะ คุณตาเกตใจดีวันนี้ใจดี
ใจดีมา3 วันแล้ว
โอ้ใจดีมา3 วันแล้ว ปล่อยให้เดินเองเลยนะคะ นี่ไม่ต้องขี่
คุณ ขนาดคนยังมันกระโดดใส่เลย
ไปแล้ว
เลยทุบลงเลยพอกวดทีเลยเฮ้ย
เล่นดินสบายใจแล้วนะคะไปแล้ว
ถ้าตกหลุมนั่นก็อยู่นั่นเลยเนาะ
ว่าไป
เดินไปเองเลย
ช้างตาก็ไม่ได้บอดตกหลุมก็เกินไป
<laughs>
ยกเว้นควานนี่แหละบังคับให้โดนลงหลุมนะ
ฮะ ที่ลุงแล้วเนาะบ่ อาทิตย์
ขามันก็นั่นเลยหมอ
มันเหยียบหินเฉยๆครับ
ขามันก็ย่างได้ดีขามันซ้ำดี
แต่ที่มันชะงักเมื่อกี้มันหนึ่งเหยียบหินสองก็คือมันดึงโซ่ไม่ถึงต้องใช้แรงดึงไงทีเนี้ย
ตอนมาที่เอามายามาโรงพยาบาลขามันงอบ่ได้ไหม
ไปทางไหนนี่
ขาเกือบงอบ่ได้
ฮะจะไปเข้าห้องแอร์บ่
จากแล้วน้ำเขา
เนี่ยมันลากโซ่
มันลากสูแล้วเป็น ลากไกลวันนี้คนลากซอยนี้
โอ้ยจีดัง
ปล่อยให้เดินเดินไม่หยุดเลย
ไปเดินสักบ่ายสามเนาะ
ครับบ่ายสามมาเข้า น่าเอาสัตว์ยังดอน
ปล่อยกินเองตามอัธยาศัยเลยนะคะนี่
โรแมนครัวดีเขากับพวกมันไหนครัวดีแม่เลยแหละ
นี่เห็นช้างดาราด้วยนะคะ นี่ช้างดารา แซมสันนะคะ ทองเงิน นี่ของเราก็มีนะคะ พลายสิริมงคลพังวาสนา พลายโค้กพังพรทิพย์นะคะ ช้างดารานะคะ เนี่ย โอ้นำทีมโดยควานออสนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
มันไปใช้นั่นมันจะไปใช้นั่น
<laughs> เดินหาหญ้ากินนะคะ นี่เหมือนเดินออกกำลังกายเลยนี่ ไปเลย
มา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  มาเฮ้ย มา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  มา ไอ้จีน่า
ไปแล้วไปแล้ว
ปล่อยวะ ปล่อยจีวะ
ดูคุณตาเกตนะคะ
มามามาเข้ามา
จะผูกไว้แล้วจะผูกไว้ที่ต้นไม้นี่เลยนี่
มามามา
ถ้าไม่ผูกไม่ได้นะคะ นี่จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปแบบไม่มีที่จุดหมายปลายทางเลยนะคะคำน้อย ไปแล้วควานเรียกแล้ว ปล่อยให้กินไม่ได้เลยเดินไปอย่างเร็วเลยนะคะนี่ ผูกไว้ก่อน ไปแล้ว ผูกแล้วเดินดีนะตาผูกไว้เลย
เดินไม่รู้จะหยุดสักทีเลย
เดินไม่รู้จักหยุดนะคะนี่ <laughs> ได้ทีได้ทีโอ้มาผูกไว้ที่ดินนะคะจะเล่นดินเลยนะคะนี่ นี่เขาชอบสิ่งนี้นะคะดีกว่าผูกไว้ในโรงพยาบาลช้างไม่มีดินให้เล่นนะคะ อยู่นี่มีดินให้เล่นสบายไปเลยพลายคำน้อย
เอา สีไอ้
<laughs> โอ้ ผูกไว้ข้างนอกอย่าลืมตัวล้มนอนเด้อจะมีรถแมคโครมายกอีก ลำบากตาเกตอีกใช่ไหมตา
ฮะ
กลัวเขาล้มตัวนอนนะ
เขาไม่นอนหรอกมาปลุกตรงนี้หลายวันแล้ว3 วันแล้ว ปลุกเขาเล่นดินอยู่นี่แหละ
ผูกให้เขาเล่นดินนะคะนี่เขาชอบสิ่งนี้
ให้เขาอยู่ธรรมชาติของเขาหน่อย
เออ
แต่มันไงได้ครับ
แต่มันไง
เขาอยู่อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวตาเอาเข้า2
<laughs>
โมง 3 โมงตาก็เอาเข้า
เดี๋ยวบ่าย 3ตาจะเอาเข้านะคะนี่เข้าไปในโรงพยาบาลช้างนะคะ
กวดตรงนั้นให้เรียบร้อยครับผม
คุณตาสบายดีไหมนี่
สบายดีครับ
โอ้ยร่างกายแข็งแรง
ก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้อยู่กับเขาอยู่อย่างนี้แหละอยู่ทุกวันเลย
อยู่ไปเรื่อยๆ เห็นเขาเล่นดินแบบนี้มีความสุขไหมตา
ก็ทำกับ เขา มีความสุขครับเขาไม่เล่นดินธรรมดานะเขาเตะหญ้ากินด้วยนะ
<laughs>
ครับเขาจะเอาขาหน้าเขาถุยหญ้าไอ้ที่สั้นๆกินด้วยนั่นเห็นไหม
โอ้
นั่นเห็นไหมเขากินหญ้านั่นนะ
โอ้เอาไก่ออกมาติด
ดูนะไล่ขายของเก่าออกแล้ว
โอ้มีการโยนทิ้งอีกไม่พอใจสิ่งนี้
ไม่ต้องการตัวนี้ เอาตัวใหม่ไอ้
<laughs> โอ
เขากินอย่างนี้แหละเขากินก็เอาออกมา
้
ทุกวัน3 วันแล้วครับ
อยู่แบบนี้ดีเลยเนาะตา
มันอยู่แบบนี้เราก็รู้สึกว่าเขาจะมีแผลหรือมีอะไรเขาก็จะเป่า ร่างกายเขาจะเคลื่อนที่ได้นะ
จ้ะ
ขาแข้งเขาจะเคลื่อนที่ถ้า จะเอาไว้แต่อยู่ในโรงนั้นมันก็ไม่ใช่
เนาะมัน เขาไม่ได้ออกกำลังกายเนาะตาอยู่แต่ที่เดิมๆเนาะอยู่ตรงนี้
เขาก็เดินถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่นแหละ
ใช่
ถ้าตาจะขี่อ้อมโรงพยาบาลก็ร้อนก็ร้อน
ร้อนร้อน รอบ่าย 3กันเนาะตาเนาะ
บ่ายสามไม่ต้องเดินแล้วบ่ายสามก็ไล่เขาไปนู่นเลย
โอ้ไล่ไปเลยปล่อยเขาก็เดินไปเองเลยทีนี้
เรียกเขาไปเลยไม่ต้องไอ้นี่เขา
โอ้
ไม่ต้องบังคับไม่ต้องอะไรเรียกเขาอย่างเดียว
<laughs>
เขาก็เดินตามดีนะ
กินดีเนาะตาเนาะอ้วนแล้วนี่ไม่ใช่จะตกมันในโรงพยาบาลหมดตา
สงสัยไม่ตกหรอกช้างไม่ได้นอนแบบนี้มันไม่ตกหรอกแต่เขาอ้วนดีนะ
<laughs> โอ้ อ้วนอ้วนอ้วน
ก็ดูเขากินหญ้าว่าตาเกี่ยวมา กินดีกินโอ้ตอนกลางคืนนี่กินหญ้าดี
ไม่ได้นอนเป็นเดือนกว่าแล้วเนาะตาโอ้
เดือนกว่าแล้ว
ยิ่งมาเจอตอนนั้นลุกไม่ขึ้นอีก
โอ้ ตาสลดใจเลยตอนอยู่ตรงนั้น
แย่เลย <laughs>
ตาไหว้คำน้อยมันจะไม่รอดหรอมั้ง
เออ
ตาก็คิดสงสารแต่ตาก็ไม่กล้าพูดเนาะ
จ้ะได้แต่สงสารเนาะตาเนาะ
ได้แต่สงสาร
แล้ว
ถึ
มัน
งเขาไม่ใช่ของตาแต่ตาเลี้ยงเขาตาก็สงสารเขา
จ้ะ ทุกเชือกเลยเนาะถ้าเราเลี้ยงเราก็รักเขา
ใช่อย่าว่าแต่ไอ้หนุ่มอย่าว่าแต่ไอ้ท่าตูมเลยตารักหมด
รัก
ตอนนี้ รักทุกตัวนั่นแหละ ไม่ว่าแต่ตัวไหน
รักเท่าๆกันเนาะตาเนาะแต่เป็นห่วงเป็นห่วงคำน้อยมากกว่า
รักเท่าๆกันหมด มันจะไปไหนก็ไปไม่ได้ก็ห่วงแต่เขานี่แหละ
<laughs>
ถ้าตาไม่อยู่ก็จะให้คนอื่นเขาโยนหญ้าเขาก็ไม่กล้าโยนให้
ไม่กล้าโดนไม่กล้าโยนเนาะคำน้อยนี่ไม่ใช่ย่อยเด้อนี่เด้อนี่ คำน้อยสุดยอด
แต่ ไม่รู้เขาเคยทำหรือไม่เคยทำผมตาก็ไม่รู้นะแต่กับตาเนี่ยเขาไม่เคยกระโดดใส่เลย
<laughs>
ไม่เคยเป็นอะไรกับตาตอนกลางค่ำกลางคืนตาเข้ายังไงก็ได้
เออสุดยอดเลยตานี่ มีของดีไหมอะแม่ตามีของดีไหมนี่
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีอะไรมีแต่มีดกับหอกเนาะตาเนาะกับตะขอ
มีดก็ถือไว้อย่างนั้นแหละก็ถือไม้ไว้อย่างนี้แหละเนี่ยก็ถือป้องกันเรามั่งก็
<laughs>
ถ้าเราไม่ถือเดี๋ยวคนเฒ่าคนแก่เขาจะด่าเอา
เออมันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือเนาะตาเนาะ
เขาว่า ถ้าเราจะไปตัวเปล่าที่คนเขาจะว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเห็นเขาจะว่าโอ้โห
เออ ใช่
มึงเก่งมาจากไหนมึงมีวิชาอะไรนักหนาเดี๋ยวเขาจะว่าเอาเราก็ต้องถือมั่ง
อืม ถือบ้างไม่มีตะขอก็มีมีดก็ยังดีเนาะตาเนาะ
ไม่มีตะขอมีมีดกับไม้ไผ่เป็นไม้คันเหลาอย่างนี้ก็ยังดี
เออ ยังดีดีกว่าไปตัวเปล่าๆใช่ใช่
เพราะเราก็ save ตัวเราด้วย ดีกว่าเราไปตัวเปล่าๆถ้าตัวเปล่าๆถ้ามันเป็นมาแล้วมันยากเดี๋ยวคนเขาพูดได้
ใช่เนาะตาเนาะ เป็นมาแล้วคนเขาบอกว่าโอ้เก่งมาจากไหนเข้าหาช้างไม่มีอะไรอีกโอ
ใช่ ใครก็ทุกคนแหละเป็นควานช้างก็ต้อง
้ ใช่
รู้สึกว่าถ้าเรา ทิ้งมีดทิ้งตะขออย่าทิ้งเลย
อย่าทิ้งเลยเนาะตาดีที่สุด
ให้ถืออันสองอย่างนี้แหละถ้าโดยแท้จริงให้ถือสามอย่างไปเลย
เนาะ
ก็คือไม้แบบผมถือด้วย
ใช่ใช่
เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาหรอก
เนาะป้องกันตัวเฉยๆเนาะตาเนาะ
เราก็ถือไว้เป็นเพื่อนเป็นอะไรเวลามันเป็นมาเราก็พอได้ไอ้นี่เขามั่ง
ถือไว้ อืม โอ้
เพราะเขาเป็นสัตว์ใหญ่กว่าเรา แต่อย่าให้เราไปทรมานเขานะเราไม่ทรมานหรอก
อืม
เราก็รักทุกคนก็หาหญ้าหาอะไรให้กินทุกวันนั่นแหละ
ค่ะโอ้คุณตาสุดยอดเลยขอบคุณนะคะตา
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะฝากพลายคำน้อยด้วยนะคะตอนนี้ทางแม่หนุ่มสุรินทร์เขาก็ได้เปิดโครงการที่จะทำซองให้กับพลายคำน้อยนะคะก็ติดต่อทางด้าน แม่หนุ่มสุรินทร์ได้เลยนะคะค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะแล้วก็ มอบกำลังใจให้กับพลายคำน้อยแล้วก็คุณตาเกตนะคะก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ โอ้ตาเกตโลนี่ตาเกตนี่